ถุงเงิน
พ่อไหวครับ
โอ้พ่อกำลังจะโทรหาพอดีลูก อืม
ครับ
อืม
พ่อ
ครับผม ว่าไงลูก
พ่อ ผมผมผม ผมฝันอะผมฝันว่าผมฝัน
ฮะ ถุงเงินฝัน
ผมฝันอะไรวันนี้นะครับ
ฝันยังไงลูก
ผมไป ผมไปหาพ่อไหวนี่แหละ
เออ
ผมไปหาพ่อไหวใช่ไหม
เออ
ผมฝันเกี่ยวกับแม่เฮียง
หืม
ผมผมเงินไปชวนให้พ่อไหวกับแม่เฮียงอะ ผมมากเลยนะพ่อนะ
โอ้มามาสูนให้พ่อกับแม่เฮียง
ผมก็ไม่รู้ ครับ เงินสูงมากเลย
โอ้โมโหมากเลย
โหดมากเลยครับสูงมากเลยนะผมที่พ่อไหวกับแม่เฮียง
อืม โอ้ เป็นเป็นอะไรเหรอลูก
แม่เฮียงก็ถอดเสื้อผ้าหมด
ใครถอดเสื้อผ้าลูก
เฮียง
ผู้หญิง
ไม่เฮียง
แม่เฮียง
ครับถอดเสื้อผ้าหมดเลยแล้วก็
เอ้าไม่ แม่เฮียง ถอดเสื้อผ้าทำไมลูก
ผมไม่ทราบว่า ผมผันน่ะ
โอ้โอ้ถุงเงินฝัน
ฝันน่ะ ผมฝันว่าไม่เฮียงถอดเสื้อผ้าไปอาบน้ำใช่ไหมพ่อ
เออ
พวกมีผู้ชายคนนึงไปเอาไม่เฮียงเข้าไปในห้อง
เออ
เฮียงเลยจับมีดอันหนึ่งใช่ไหมฟันขาหักเลย
ฟันขาหักเลย
ครับถอดหักครึ่งเลย มีดอันนั้นมันเป็นมันเป็นมีดยังไงไม่รู้กลมๆน่ะ
โอ้ เออ
มันเป็นมีดกลมๆไม่เฮียงจับได้แล้วมันเป็นดึงไม่เฮียงเข้าห้องไม่เฮียงไม่เข้าบอกไม่เข้าไม่เฮียงกำลังอาบน้ำอยู่
อืม เหรอ โอ
ก็มันดึงไม่เฮียงเข้าห้อง
้
เฮียงไม่เข้าไม่เฮียงบอกกูไม่เข้ากูไม่เข้าของเราช่วยไม่ไหวของเราช่วยไม่ไหวของเราก็ช่วยไหวมาช่วยไม่เฮียงใช่ไหมล่ะ
โอ้เหรอ เออ อืม
ของเรากดไม่ไหวเลย
เออ มากดพ่อไหว
ของเราเรียกไม่ช่วยไม่เฮียง
โอ้พ่อไม่ช่วยแม่เฮียง
ครับ
ถุงเงินก็เลยโกรธพ่อ
ครับ
โอ้
ผมมันเรียกพ่อพ่อไหวพ่อไหวช่วยไม่เฮียงหน่อยเขาบอกพ่อไม่เฮียงไป
อืม เออ
ผมก็กลัวพ่อ
โอ้
สวยมากเลยอ่ะไม่อยากจะพูดว่าจะพี่บอกพี่บอกอะไรก็ไหวเลยสวยมากเลยอ่ะ
เออ เหรอ
ครับผมพูดไม่เฮียง
อืม
ผมก็รักไม่เฮียงผมไม่เฮียงผมไม่สบายเลย
โอ้แม่เฮียงเลยไม่สบาย
ครับ
อืม
ผมเลยโกรธเลย
เหรอ
โกรธทุกคนเลยไม่อยากโกรธรุดด้วย
โอ้ ที่ถุงเงินโกรธนี่โกรธที่ฝันว่าพ่อไม่ช่วยแม่เฮียงเหรอ
ครับ
โอ้ยอย่าโกรธทำไมลูกนะมันเป็นความฝันลูก
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าถุงเงินเป็นอย่างนี้ไม่ผมรักไม่เพียงผมมาก
อ๋อถุงเงินรักแม่เฮียงมาก
ครับ
อืม โอ้ยพ่อก็
ไม่อยากให้ไม่เฮียเป็นไร
อืมไม่อยากไม่ให้ไม่ให้มีเฮียงเป็นอะไร
แล้ว
อืม และ เอฟ ซี ก็โทรหาไม่เออโทรหาถุงเงินไม่ถุงเงินก็ไม่รับโทรศัพท์เลยลูก
ไม่นะมันสูงด้วย
โอ้ถุงเงินศูนย์มากเลย
นะ เกิด
ศูนย์กี่วันลูก
สูงไปเจ็ดวันเลย
ศูนย์เจ็ดวันเลย
นะไม่อยากจะพูดเลย
โอ้ ถุงเงินศูนย์ตั้งเจ็ดวันพุ่นน่ะ
นะ สูงเจ็ดวัน
โอ้
ตั้งแต่ไปบ้านน่ะ
โอ้ ตั้งแต่ตั้งแต่ไปบ้านมาถุงเงินก็เลยศูนย์ไม่หาย
ครับ
อืม โอ้
ผมไม่อยู่
ฮะ
ผมไม่ไหวเลย
ศูนย์ศูนย์ให้พ่อมากเลย
ไม่ยังช่วยมากเลยครับ
เออ
ก็ไม่ยังช่วยไม่ยังไม่ไหวก็ไม่ช่วย
โอ้ แล้วพ่อไม่ได้ยินเหรอลูก
พี่หนุ่มก็ไม่ช่วยแม่ พี่หนุ่มก็เห็นแต่พี่หนุ่มไม่ช่วยแม่
เหรอ
นะ
อืม
หนุ่มก็ช่วยผมผมไม่ให้พ่อไหวช่วยไม่เฮียงหน่อยก็จะไม่เฮียงไป
อ๋อ อืม
ผมก็ไม่ช่วยไม่เฮียงก็ได้จับมีดอันหนึ่ง
เออ
ก็ฟันเอาขามันหักครึ่งเลยพ่อ
เหรอ
นะ
ขาหักเลย
นะ หักครึ่งเลย
อืม หักครึ่งเลย ไม่
ครับ
ไม่เฮียงเอามีดฟันเลยลูก
ครับไม่ยังไม่ฟันขามัน
อ๋อ
ผมมันก็สูงให้พ่อไหว
อืม
เจ็ดวันเลยนะพ่อนะ
โอ้ อืม ศูนย์ตั้งเจ็ดวันน่ะนะ
ครับสูงเจ็ดวันเลยจริงเพราะว่า
อืม
ไม่มีใครช่วยไง
อ๋อเหรอ
ถ้าใครก็ไม่ช่วยไม่เหี่ยว
อืม
ผมก็ไหวด้วย
โอ
ก็ไม่ไหว้คุยกับใครก็ไม่รู้
เออ
ผมไม่โกรธเลยคุยคนอื่นแล้วไม่สนใจไม่เหี่ยว
เหรอ เอาเหรอพ่อไปสนใจใครลูก
ไม่รู้
เหรอ อืม พ่อก็ไม่ได้สนใจใครหรอกลูกพ่อก็นอนอยู่คนเดียวธรรมดาแหละ ไปคิดถึงถุงเงินอยู่ตลอดเวลาคิดถึงแม่เฮียงตลอดเวลา อืม นี่คิด
ผมมันเรียกไม่ช่วย
เออก็พ่อ
พ่อ
พ่อไม่รู้เรื่องนี่ลูก <laughs> พ่อไม่รู้เรื่องพ่อจะช่วยได้ยังไงลูก
มันเรียกเรียกผมไม่เฮียงหน่อยก็เฉย
เออ
คุยกับคนอื่น
อืม
คิดถึงลูกถึงเมียเลย
อ๋อ
ลูกอยากมี
เหรอ
คิดถึงเมีย
โอ้
พ่อแรงใจดำ
เหรอโอ้ในในความฝันของถุงเงินนะว่าพ่อเป็นคนใจดำเลยลูก
ครับ
ว้าตัว
ช่วยพี่เกียง
เออ
พี่เกียงเป็นอะไรมาผมพ่อตายแน่เลย
อืม
ผมมัน จะเป็นของใคร
อ๋อ ก็มีเสียงพัดลมครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าอยู่ในรถครับก็ข้างนอกเสียงมันดังมันไม่ค่อยได้ยิน ก็เลยเข้ามาในรถนะครับแล้วมาตั้งกล้องอยู่ในรถ คุยกับถุงเงินครับ เอฟ ซี ครับผม อากาศมันร้อนครับเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะโดดอีก
ตั้งแต่นี้พ่อนี้พ่อ
เหรอ
ครับ
อืม
ตั้งแต่กลับขึ้นมาโมโหให้
อืม เอฟ ซี เขาถามพ่อว่าทำไมมันเสียงเสียงลมดังนะลูกพ่อก็เลยบอก
ไม่อยากคุยกับใคร
เอฟ ซี ว่าพ่ออยู่ในรถ ตั้งกล้องบอก
ครับ ผมไม่อยากคุยกับใครเลยนะพ่อนะพอถามเรียกผมเงินถุงเงินก็สูญให้ไม่พูดอ่ะ
อืม อ๋อ อืมถุงเงินก็เลยไม่อยากจะคุยกับใครเลย
อารมณ์ไม่ดี ครับ
อืม
มันโกรธมันสูญนะพ่อ
โอ้มันมันโกรธมันสูญมากแล้วแล้วครบเจ็ดวันยังลูก
ครับเลยครับ
อ๋อครบพอดีใช่ไหมลูก
ครับ
อ๋อ ถุงเงินศูนย์เจ็ดวันนะครับ เอฟ ซี ครับผมฟังให้ชัดๆเพราะว่าถุงเงินศูนย์ให้กับพ่อไหวศูนย์ให้ พี่หนุ่มด้วยศูนย์ให้ใครหลายคนด้วย ไม่ไม่ไม่คุยกับคนเลยว่างั้นนะครับเนาะ แล้วถุงเงิน
ครับ
อีกสองวันหวยออกนะลูก
ครับ
อืม เออ ถุงเงินยังตัวเดิมไหมลูก
ตัวเดิมครับแต่ว่าพ่อไหวศูนย์นะ
อืม อ๋อ
พ่อไหวถุงเงินศูนย์นะ
เอาถุงเงินศูนย์มามากเลยศูนย์มาตั้งหลายวันแล้วพ่อพ่อเพิ่งรู้ว่าถุงเงินศูนย์อยู่ตั้งหลายวัน
เจ็ดวัน ศูนย์เจ็ดวันนะพ่อ
ศูนย์อยู่เจ็ดวัน
ครับ
อืม ถุงเงินศูนย์อยู่เจ็ดวันครับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวนี้ก็อ่ะ ยังยังไม่หายศูนย์ใช่ไหมลูก
ยังครับ
อ๋อ แล้วที่ อ่าถุงเงินที่ตกเตียงอ่ะ ยังอยู่ไหมลูก
อยู่ครับ
อืม
มีศูนย์นะพ่อ
แต่มีแต่มีศูนย์
ครับ
โอ้ถุงเงินตกเตียงถุงเงินก็ศูนย์มาแล้ว
ครับ
อืม
ศูนย์นี่ก็เรียกพ่อไหวเรียกพี่หนุ่มก็ได้ไง
โอ้ที่เรียกที่เรียกพ่อไม่ได้ยินเรียกพี่หนุ่มไม่ได้ยินนะ ถุงเงินได้ศูนย์ตั้งแต่วันตกเตียง
ครับ ไม่ได้กี่วันแล้วพ่อมันก็ได้เจ็ดวันนั่น
โอ้มันได้เจ็ดวันแล้ว
ครับ
โอ้ตอนนั้นถุงเงินตกเตียงครับพี่ทีครับผมหกเจ็ดช่วยด้วยหกเจ็ดช่วยด้วยถุงเงินก็ศูนย์ เราก็ไม่เข้าใจนะครับคิดว่าถุงเงินบอกแค่แค่หกเจ็ดช่วยด้วย แต่ตอนนี้ถุงเงินก็บอกว่าอ่าศูนย์ยังศูนย์ไม่หายเลย นะครับ แล้วถุงเงินว่าอะไรนะที่ว่าห้าเจ็ดหนึ่งนะลูก
ห้าเจ็ดหนึ่งเป็นเลขนี้ของผมเงิน เลือกตั้ง สว
โอ้ เลือกตั้งสว เออ
ครับมันก็อยู่นะ
เออได้ได้เบอร์ห้าเจ็ดหนึ่งมาใช่ไหมลูก
ครับ
เออ เดี๋ยวนี้ยังไปหาเสียงไหมลูก
ไปครับ
โอ้ยังยกป้ายเหมือนเดิมไหมลูก
ยกครับ
อืม เลขยกป้ายของถุงเงินครับห้าเจ็ดหนึ่งแต่เลขตกเตียงของถุงเงิน
ก็ระวังนะศูนย์นะ
ฮะ
ตกเตียงนะศูนย์ไม่หายนะ
โอ้ตกเตียงยังศูนย์ไม่หาย
ครับ
หกเจ็ดถุงเงินศูนย์ช่วยด้วยหกเจ็ดถุงเงินช่วยด้วยครับ เอฟ ซี ครับผมก็มีศูนย์อยู่เหมือนกันนะครับเนาะ มีศูนย์อยู่ครับ เอฟ ซี ครับผม ก็คิดว่าเป็นตัวเดียวครับ เอฟ ซี ครับหกศูนย์เจ็ดศูนย์ ที่แรกก็ว่าหกเจ็ดเข้าไว้ก็ไป เอาลอตเตอรี่ไว้ซะเยอะเลยหกเจ็ด ที่ไหนได้เป็นหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดศูนย์ไม่ได้ซื้อเลยครับ ไม่ได้ซื้อเอาไว้เลย <laughs> ถุงเงินเดี๋ยวนี้อยู่กับแม่เฮียงลูก
ครับ
อืมแล้วปู่ดำมายังลูก
หมูทำกลับไปแล้วครับ
ปู่ดำกลับไปแล้ว
ครับ
ยายใบยายทุมก็กลับแล้วแล้วลูก
ครับ
อืม เอา ครับ เอฟ ซี ครับของน้องถุงเงินนะครับเนาะ สรุปสรุปแล้วยังยังไม่สรุปครับพรุ่งนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ เอฟ ซี ครับผม เจ็ดศูนย์
ถุงเงินอารมณ์ไม่ดี
อะไรลูก
ถุงเงินไม่โทรหาใครแล้วไม่มีตังค์โทรศัพท์ถุงเงินอารมณ์ไม่ดีด้วยไม่มีตังค์
โอ้ โอ้ไม่มีตังค์ในโทรศัพท์
ครับ
อืมถุงเงินก็เลยไม่โทรหาใคร
ครับ
ก็รอให้ เอฟ ซี โทรหาอย่างเดียวลูก
ครับ
เดี๋ยว เอฟ ซี ก็จะโทรมาหาอย่างเดียว เอฟ ซี ก็บอกว่าคิดถึงถุงเงินอยู่นะไม่ได้ยินเสียงถุงเงิน
ครับ
แต่ยังคิดถึงอยู่เหมือนเดิม
ครับ
อยากได้ยินเสียงถุงเงินจัง
ครับ
เขาก็ บ่นหาถุงเงินอยู่
ครับ ถุงเงินก็คิดถึงทุกคน
ฮะ
ถุงเงินคิดถึงทุกคนครับ
คิดถึงทุกคนนะลูกเนาะ
ครับ
อืมครับ
อันนี้ถุงเงินมันกดยังไม่หายแต่ครับถุงเงินคิดถึงทุกคน
อ๋อถุงเงินยังกดไม่หายแต่ถุงเงินคิดถึงทุกคน
ครับ ไม่รู้เป็นไรนะถุงเงินเป็นเอง
โอ้ถุงเงินเป็นเองเลยลูก
ครับไม่มีใครทำ
ไม่มีใครทำอะไรให้นะ
ครับ
อืม อืม เอาครับ เอฟ ซี ครับผม สำหรับตัวเลขน้องถุงเงินเนาะครับเนาะอ่า จะมี ศูนย์หกเจ็ด ครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าศูนย์หกเจ็ดแต่เล่นสองตัวก็มีศูนย์หกศูนย์เจ็ด น้องบอกว่า ศูนย์มาได้เจ็ดวันแล้ว ครับ ของน้องถุงเงินนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังน้องถุงเงินคุยอีกพรุ่งนี้นะครับเนาะว่าเดี๋ยว น้องถุงเงินจะมาคุยให้ฟังอีกครับสำหรับอ่าคลิปวันนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม น้องถุงเงิน ศูนย์นะครับเนาะหกเจ็ดคือตัวเดิมแต่ตกเตียงอะหกเจ็ดช่วยด้วยหกเจ็ดช่วยด้วยนะน้องถุงเงินศูนย์แต่น้องถุงเงินไม่บอกตอนนั้นนะครับว่า เอฟ ซี ครับผมอ่าเพิ่งมาบอกอ่า แคปหน้าจอไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม ครับผมนะ อ่า แคปหน้าจอไว้ครับผม